สวัสดีจ้ามา วันนี้ก็ได้ อัน ตำแครอท ตำโมลูด ไม่ได้ไปซื้อมะละกอ เขียดไป ก็เลย ตำโมลูดเอา แครอท อืม อร่อย แครอทนี่ก็กินเหมือนมะละกอแหละ ตอนพิมมาอยู่ใหม่ๆพิมก็กินแครอทกับแตง มะละกอพิมไม่ค่อยได้ไปซื้อหรอก ช้อนเอามาวางไว้ ออกไปทำสวน ไม่ได้ ยังไม่ได้ทำหรอกทำหรอกเก็บนิดหน่อยนะป้า ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ยังหนาวอยู่ ก็เลยว่า ก็เลยไปเก็บนิดหน่อย เดี๋ยวให้มันนั่นก่อน ถึงจะ นั่นดิน ถึงจะปรับดินให้มันแบบ เสมอกันนะฮะ แล้วก็จะได้ ได้ปลูกผัก พินกินน้ำแก้งเก่ง กินยาเนี่ยกินน้ำเยอะ กลางคืนน่ะไม่ค่อยได้กินหรอกก็กินทีเดียวแหละกินตอนกินยา พอหลับแล้วก็หลับเลยอย่างเงี้ยล่ะหลับยาวไปเลย ตื่นทีก็ตอนเช้า ตื่นมาก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่มีอะไรให้ทำ ไม่เหมือนตอนนั้นเนาะตอนที่พี่อยู่บ้าน เป็นบ้าน หลังเก่าอะบ้านโน่นนะบ้าน อยู่กับแฟนแฟนก็ทำรถพิงก็ทำ บ้านผัก เดี๋ยวจะฉีกปลาให้ดู พิงไม่ค่อยได้กินหรอกนานจะกินสักทีส้มตำ แต่ลูกสาวพิงกินทุกวันบ่อย พิงไม่ค่อยกินหรอก กินผักไปเยอะ อืม อร่อย ถั่วลันเต้าอ่ะอร่อย ซื้อมา แพ็คละสิบห้า ผมบอกว่า ร้านแขกบอกวันนี้ลดราคาแพ็คละสิบห้า วันก่อนเราเห็นแพ็คยี่สิบห้าเราก็ซื้อแหละ บอกวันนี้แพ็คละสิบห้า เอาไปเลยเอาไปสี่ห้าแพ็คเลยโอ้ยเอาไปทำไร แล้วก็เลยลองใส่มัน บอกเอาแพ็คเดียวเราจะไปกินกับส้มตำ หัวประกาศเอ้ยประกาศลุยนี่ก็ ซื้อมาหัวหนึ่ง สิบห้า มันก็ยัดเยียดเราบอกเอาไปเอาไปเลยสองกอเธอเอาไปสองหัวเลย อัน อันนี้ก็เอาไปสองแพ็คเลยโอ้ยแพ็คเดียวพอ หัวเดียวก็พอ มันยัดเยียดให้เราซื้อมันเยอะๆบอกแล้วเดี๋ยว เธอมารอบหน้า มันจะขึ้นเด้อ ใช่ไหมเลย ซื้อมาเยอะมันเน่า กินไม่ทัน เราเราไม่เหมือนไม่เหมือนบ้านมันเนาะบ้านมันอยู่กันหลายคนมันก็อย่างว่าแหละ มันก็เอาไปทำ กับข้าวกิน เหมือน แขกคนนั้นมันบอกพี่ว่า มันอยู่กันหลายคน แขกบางคนเขาอยู่ครอบครัวใหญ่ บางคนเขาก็อยู่ครอบครัวน้อย เหมือนคนตรงบ้านเอ่อข้างบนบ้านข้างบนพี่น่ะ แล้วก็อยู่ครอบครัวใหญ่ เขาก็ทำอะไรกินเนี่ยเขาทำทีเยอะๆ พอไปเห็น พี่เห็นเขาซื้อ มาเยอะ ถ้าพูดถึงว่าพวกแขกเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากคนไทยที่มีบ้านแบบ ที่อยู่เมืองไทยอ่ะ อยู่หลายๆคนอะไรเงี้ย ครอบครัวใหญ่ ขนมจีนอันนี้ ลูกสาวมันซื้อมา อัน มันต้มนานกว่าที่เราซื้ออีก ขนาดว่าต้มแต่นานยังแข็งก็เลย เพราะว่าเห็นแม่ชอบกินขนมจีนเลยซื้อมาให้ พี่นำบางทีอ่ะ ต้มขนมจีน ก็ ไม่ได้ต้มน้ำปลาร้าหรอก เอาพริกป่นใส่น้ำปลาร้าใส่ ผงชูรสหน่อย คลุกกินเลย ลูกสาวเห็นแม่ชอบกินขนมจีน เลยว่าซื้อขนมแม่อยากได้อะไรนางก็ไปร้าน จีนนะ นางก็ถามว่า แม่อยากได้อะไรเปล่า มันบอกว่า เออ ดูขนมจีนมาให้แม่สักห่อสองห่อ นางก็ซื้อมา แต่เส้นมันแข็ง นางไปร้านเขากินทีไรนางเลยถามแม่อยากได้อะไรเปล่า เราก็ไม่รู้อย่างที่อยากได้อะไร กินตำไม่ค่อยเผ็ดหรอกตำใส่พริกแค่ สามเม็ด เดี๋ยวนี้กินพริกกันนับเม็ดละ แต่เผ็ดก็ไม่ได้ อืม แตงกวาหมดหรือยัง อืม ฉีกปลาร้า นึกถึง ตอนนั้นแฟนพินยังมีชีวิตอยู่เนาะ พินก็ฉีกปลาร้านางก็มัน นั่งกิน คือนั่ง นั่งกินขนมปัง พินก็นั่งฉีกปลา นางก็ว่า เธอกินอะไรแปลกๆ บอกมันอร่อย ที่ฉันทอดเนื้อไม่สุก เธอก็ไม่กินที่ปลาร้ามันไม่สุกก็นั่นแหละที่เธอกินเนี่ย เฮ้ยเอากินเลย บอกว่ามันต่างกัน พิน อยากกินทุเรียน พินก็บอกให้แฟนพินซื้อมาจากร้านไทย ตอนเนี้ย นางก็เลิกงาน แวะซื้อให้ นางก็บอกโอ้ย ผลไม้อะไรของเธอคือมันเหม็นจัง จะเหม็นก็อร่อยว่าอย่างนี้ แกก็ลองกินอยู่แกก็บอกอืมก็อร่อยอยู่นะแต่มันเหม็นนะ ลูกแฟนคนโต นางเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร นางก็ เข้ามาเปิดประตูเข้ามา กินทุเรียนกลุ่ม นางบอก เธอกินผลไม้ของเธอ เธอกินผลไม้อันนั้นอีกแล้วสิอ้าว แต่คนเล็กมันจะพูดว่าแม่นแม่น แต่คนโตมันยังไม่พูด แต่ก็กินนะไอ้คนโตก็กิน ว่าแปลกนะผลไม้บ้านเธอเนี่ยกลิ่นมันแปลกๆ แต่ว่า พอเรากินแล้วมันก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ย คนเล็กไม่ ไม่กินไม่แตะ อะไรที่แปลกๆเขาจะไม่กินอ่ะ เนาะ งั้นก่อนแค่นี้ก่อนนะคะมีคนโทรเข้ามาค่ะ บ๊ายบายค่ะ